Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ทางด้านของ Fox News นะครับ ประธานสภานะครับ คุณจอห์นสันนะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่พนักงานรัฐบาลกลางนะครับ ทั่วอเมริกานะครับ ได้รับเงินเดือนบางส่วนนะคำย้ำว่าบางส่วนนะ เนื่องจากพรรคเดโมแครตนะครับ ขัดขวางระบบที่นี่นะครับ นี่เป็นเงินเดือนสุดท้ายของพนักงานนะครับ รัฐบาลกลาง เจ็ดแสน กว่าคนนะครับ จะได้รับนะครับ จนกว่าพรรคเดโมแครตในวอชิงตันดีซีนะครับ ในวอชิงตันนะครับ จะตัดสินใจทำงานและเปิดรัฐบาลอีกครั้งนะ อืม เนี่ยแหละครับ ดูแล้วน่าจะยาว <laughs> Government shutdown นะครับ ถึงขั้นกับขนาดนี้เลยนะครับ ว่า เฮ้ย จะได้รับเงินเดือนเดือนสุดท้ายน่าทำใจนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ทางด้านของคุณสเตปอีคริปโตนะก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของพนักงานรัฐบาลกลางอย่างน้อย สี่พันหนึ่งร้อย คน ถูกเลิกจ้างขณะที่รัฐบาลทำทำให้การปิดหน่วยงานรัฐนั้นยาวนานขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะทรัมป์หรือเหตุผลเพราะใครนะครับ ก็บางทีผมก็เห็นนะใน government ที่เขานำเสนอข่าวนะครับว่าทรัมป์ก็พยายามเปิดแล้วนะ แต่ก็ถูกขัดขวางถูกปัดตกเข้าไปนะครับ อ่ะพออีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามหนึ่งก็เสนอให้เปิดนะ ก็โดนฝั่งเนี้ยปัดตกลงไปเหมือนไม่ยอมกันนะครับ อ่าเหมือนไม่ยอมกันนะ เออเนี่ยแหละก็เลย เออ ยังไงกันแน่นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะมีกรอบกำหนดเมื่อไหร่ในการที่จะเปิด government shutdown เนี่ย หรือว่า reopen อีกรอบหนึ่งเนี่ย อืม นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะ ถ้าการ reopen เนี่ยเกิดเร็วขึ้นเนี่ย สถานการณ์คริปโตเคอเรนซีน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ น่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ อ่าแล้วทางด้านของเนี่ยแหละ เหตุผลสำคัญนะที่มันทำให้ร่วงนะ อ่า ตลาดพังทลายนะครับ เขาตั้งเลยนะ <laughs> Breaking news นะครับ ตลาดพังทลายทันทีที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เอ่อ เผยแพร่นะ หน้าต่างนี้ออกมานะครับ สู่สายตาชาวโลกนะครับ แท่งแดงยาว แปด เมตรก็เกิดขึ้นทันทีนะครับ โดยข้อความนี้คือเขาบอกว่าจะเพิ่มภาษีประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ยังมีแนวโน้มและท่าทีว่าจะไม่พบเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอีกต่อไปนะ ก็คือไม่ต่อรองกันแล้วนะครับ ไม่ต่อรองกันแล้วก็น่าจะปล่อยยาวๆเลยครับ น่าจะปล่อยยาวๆนะ รอบนี้ก็น่าจะไม่ยอมครับ พอไม่ยอมอย่างนี้ก็หลายหลายอย่างนะครับ ถูกปิดกั้นทันทีนะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ เราจะเจอสถานการณ์ที่การ์ดจอนะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ย แพงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าสายคริปโตเคอเรนซีเนี่ย หรือว่าสายขุดนะ สายขุดเหมืองบิตคอยน์ขุดเหมืองด็อกคอยขุดเหมืองต่างๆนะครับ ที่เขาใช้การ์ด การ์ดจอในการประมวลผลนะครับ แน่นอนครับมันจะกลับมาอีกครั้งนะ ที่การ์ดจอใบแล้วเป็นแสนนะครับ มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะ โดยล่าสุดนะครับทางด้าน investing dot com เนี่ยได้เปิดเผยนะบอกว่าชิป เอ ไอ ของ NVIDIA ถูก กำหนดเป้าในการปราบปรามศุลกากรจีนนะ ก็คือ โดนแน่ๆครับ เพราะอะไรฐานผลิตอยู่ที่จีนนะ หลายตัวนะครับ โดนนะครับ โดนเนี่ยที่หนักๆก็คือน่าจะมีผลกับเราๆแน่ๆคนทำงานเนี่ยน่าจะ โดนนะครับ อืม เพราะว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จะขาดตลาดครับ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ยืดเยื้อในส่วนของตรงนี้ไปนะ อืม นี่แหละก็น่าจะ เกิดความขาดตลาดแล้วก็ทำให้ราคามันแพงขึ้น อันนี้มีผลต่อเราทุกคนนะครับ คอมพิวเตอร์จะราคาสูงขึ้นนะครับ แล้วก็คนที่ขุดบิตคงบิตคอยก็จะมูลค่าเขาเรียกว่าอะไร ต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะ นี่แหละก็เป็นสาเหตุด้วยนะ ที่ได้รับผลกระทบนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทางด้านของ อ่า รีมาร์กเนาะ หรือว่ารีมาร์เก็ตนั่นแหละนะครับ รีมาร์กนะ ก็ได้ออกข่าวครับ ข่าวล่าสุดนะครับ มูลค่าหุ้นของสหรัฐนะครับ หายไปในทันทีนะ เมื่อคืนนะครับ มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านหกแสน ห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ล้านล้านนะครับ โอ้โห แดงกันทั่วหน้าครับ โดนทุกดอกครับ โดนทุกตัวนะ เนี่ย NVIDIA โดนหนักกว่าชาวบ้านเขาเลย นะครับ แล้วตามมาด้วย Apple นะครับ Apple ก็ฐานผลิตอยู่ที่จีนเนาะ แล้วพอไอ้ชิ้นส่วนพวกเนี้ย โดนกันหมดเนี่ย เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ หกจุดเจ็ดห้า นะก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ อ่า ไม่รู้ว่า เอ เอ็ม ดี หรือเปล่า โลโก้ เอ เอ็ม ดี เนี่ย อ่า นะครับ อินทง Intel โดนหมดครับ อ่า Astra เนี่ย อ่า แผง เมมบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าสายคอมพิวเตอร์ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ อ่า โดนกันหมดครับ พวกนี้นะ ชิ้นส่วนเนี่ย และลามไปถึง นี่ครับ user ครับ ที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ mainframe หรือว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะ โดนหมดครับ Microsoft โดนนะ Google โดนนะครับ Meta โดนนะครับ เนี่ย Microsoft Google Meta หรือว่า Facebook เนี่ย มันมี เอ ไอ ครับ เขามีทีม เอ ไอ ในการประมวลผลอยู่แล้ว จะต้องใช้ชิปพวกนี้ในการซ่อมบำรุงคอม เอ่อ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเขานะ โดนหมดครับ แดงเถือกหมดเลยนะ แม้กระทั่ง Tesla ครับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็โดนนะ Amazon นี่ก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ศูนย์เนาะเขาเรียกว่าศูนย์ ศูนย์คอมพิวเตอร์เขาเนี่ย เออโดนครับโดนโดนโดนทุกดอกครับแม้กระทั่ง Financial นี่โดนแน่ๆนะครับ อ่า การเงินนะครับทุกอย่างนะครับโดนหมดนะครับ โดนหนักเลยนี่ถ้า Financial นะครับอันนี้เติมกาวนิดนึงนะ เออใช้ระบบของ Ripple นะ <laughs> Ripple นะไม่แดงหรอกครับไม่ไม่น่าโดนกระทบอะไรขนาดนั้นนะเออถ้าไปแทนที่ระบบ Swift นะ <laughs> อันนี้เติมกาวนะเออนะ เผื่อจะได้ยิ้มแย้มกันมาบ้างนะเจอแดงเถือกขนาดนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับว่าเชอร์กูรูบอกว่า สายคริปโตเคอเรนซีนะครับโดนหนักนะครับมูลค่าหายไปมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐภายในคืนเดียว โอ้หนักสุดนี่น่าจะเป็นเนี่ยแหละครับ Ether เนี่ย สิบจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ XRP สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Bitcoin เนี่ย ห้าจุดสองสาม เนี่ยอันนี้เขาเรียงตาม Market Cap นะครับ เนี่ยที่โดนกันเนี่ยหนักๆเนี่ยโอ้โหหนักหน่วง อยู่พอสมควรนะโอ้แดงกันทั่วหน้านะหน้าแดงหมดเลยนะ <laughs> แบบนี้นะหน้าชากันหมดนะครับโดนเยอะครับโดนเยอะจริงๆแล้วก็มีการบอกว่าอาจจะโอเวอร์ไปมากถึง เจ็ดร้อยล้านนะครับเจ็ดร้อยล้านเออเจ็ดแสนล้านนะครับ บิตคอยน์หรือว่ามูลค่าในการตลาดหายไปเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Ordinal News นะก็ได้ออกมาอัปเดตครับบางทีแล้ว Bitcoin อาจจะไม่ได้ร่วงหนักขนาดนั้นก็ได้ นะหากประเทศจีนไม่ได้ขาย Bitcoin ในรัฐบาลที่ถืออยู่นะ <laughs> อ่ะเนี่ยข่าวด่วนจีนขาย Bitcoin นะครับทุกเหรียญที่รัฐบาลถือครองนะหลังจากทรัมป์ประกาศนะครับกำหนดภาษีศุลกากรนะครับจีนเทขายนะครับ อ้าวแล้วเทขายไปเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตย้อนไปนะดูที่ผม นำเสนอข่าวไปเมื่อ วันสองวันที่แล้วเนาะว่าจีนถือครองเท่าไหร่นะ แล้วก็เราก็รีทวิตซะเยอะด้วยสินะ ถือครองเยอะนะแล้วก็โดนเทขายหมดหน้าตักเงี้ย เหมือนกับล้มกระดานแต่ผมผมเชื่อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้เทขายหมดหน้าตักยังไงจีนก็ต้องมีบิตคอยน์เพื่อค้ำ เพื่อค้ำอำนาจนะเพื่อคานอำนาจสำหรับ สหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว เอ๊ะอยู่ไหนวะ อืม เยอะอยู่นะครับปริมาณที่เขาถือครองเนี่ย ใน government เขาเนี่ย อืม อ่านี่ เจอละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บิตคอยน์ ถ้าเขาเทขายหมดนะครับ เสร็จคุณโดนัลด์ทรัมป์นะ คุณโดนัลด์ทรัมป์กวาดเรียบนะ เออ เนี่ย คือยอดที่ถือเยอะจริงๆนะ แล้วก็ โอ้โห เทหมดหน้าตักนี่ โอ้โห อันนี้แค่ government นะครับ ที่ถือครอง แล้วนอก government ล่ะ เขาจะไม่เทขายตามหรือ นะ เนี่ยแหละ ก็คือเม็ดเงินมหาศาลจริงครับ อืม ถ้าเทขายนะ ที่จริงราคา บิตคอยน์ อาจจะไม่ได้ร่วงหนักขนาดนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจีนไม่มีการเทขายนะ แต่นี่จีนเทขายด้วยไง มันกลายเป็นสมทบ สมทบไปอีกก้อนหนึ่งอ่ะ เออ มันก็เลยร่วงลึกไปหนักเลยนะครับ นี่แหละ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะในการตอบโต้ในส่วนของนโยบายของทรัมป์นะ ในเรื่องของภาษีศุลกากรนะครับ ในเมื่อประเทศคุณจะเอาบิตคอยน์มาเป็น อ่า ตัว Bank of Reserve ใช่ไหมนะ คุณจะ ปลดหนี้ ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย ด้วยบิตคอยน์ด้วยคริปโตใช่ไหม ฉันเทแม่งเลย <laughs> ฉันไม่ผลกระทบหรอก เพราะฉันถือทองไว้เยอะ นี่ ที่จีนซัดยับครับ เละครับ อ่า เละเทะนะครับ อ่ะ โดยทางด้านของ อ่า เวลกูรูนะ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะ เขาบอกว่าหยุดการเปรียบเทียบวิกฤตการณ์ นะครับ วันนี้กับวิกฤตการณ์โควิดนะครับ เว้นแต่บิตคอยน์จะลดลงเหลือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ใน ในอีกสามวันข้างหน้านะ เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ย หลายคนเขาเปรียบเทียบนะ บอกว่าการร่วงครั้งนี้ สวิงหนักครั้งนี้เนี่ย เทียบกับ โควิด สิบเก้า ที่เราเจอมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่มัน ทิ้งดิ่งลงมา แปด เมตร สิบ เมตรเนี่ย เขาบอกว่า บิตคอยน์ นะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย บิตคอยน์ นะ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ พี่วินเพื่อนจำได้ไหมว่า บิตคอยน์ ราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ย มันมีด้วยเหรอ <laughs> เออ แล้วคิดดู เนี่ย มันทิ้งดิ่งอยู่เนี่ย เหมือนมันจะตายแล้วอ่ะ เออ แล้วตอนนี้ผ่านมา ห้า ปี เนาะ ห้า ปี บิตคอยน์ แสนกว่านะครับ แล้วเขาเทียบวิกฤตการณ์เนี่ย ในช่วงนั้นน่ะ มันแค่เศษเสี้ยวนะครับ มันแค่ step นี้เองนะ ไม่เทียบกับโควิด สิบเก้า นะครับ เนี่ย มันแค่ step นี้เองนะ มันยังไม่ใช่ step ลึกล่างนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เราเจอนะ ถ้าเราเหตุการณ์ที่เราเจอเนี่ย ไม่เทียบกับโควิด สิบเก้า แล้วเจอสถานการณ์นั้นจริงๆนะครับ มันจะต้องลงไปลึกถึง ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆรับไหวไหม อืม ตายนะครับ ตาย <laughs> ก็คือใครมีเงินถึงขั้นบางคนถึงขั้นกับล้มละลายได้เลยนะครับ ถ้าเอาเงินทั้งชีวิตมาลงกับ บิตคอยน์ เนี่ย นั่นแหละผมถึงบอกว่าให้จัดสรรปันส่วน เม็ดเงินลงทุนให้ดีนะเพื่อระมัดระวังในวิกฤตการณ์ตัวนี้ด้วยเนาะอ่าเผื่อมันจะเจอไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่เจอก็ดีแล้วนะ มันไม่เจอก็ดีแล้วนะมันไม่เป็นไปตาม pattern ของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วแต่โควิด สิบเก้า เนี่ยผลกระทบทางโลกไงมันเป็นวิกฤตการณ์ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรไวรัสโจมตีโลกอ่ะคิดง่ายเหมือนวันล้างโลกอะครับ เนี่ยมันก็เลย crash ลงมาแบบหนักหน่วงมากๆนะผู้คนทำงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้นะครับแต่นี่โอกาสไปต่อได้ครับอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะไม่เทียบกันเนาะถ้าบิตคอยน์นะถ้าบิตคอยน์ร่วงเงี้ยเอาคอยเละครับบางคนบางเหรียญถึงขั้นกระสุนหายไปเลยนะ อืมจริงๆเนาะ อ่า เนี่ยถ้าย้อนไปได้นะเก็บไปสักหน่อยนะก็ดีนะ <laughs> ตอนนี้ราคาเป็นแสนนะต่อให้ร่วงลงมาก็ยังแสนอยู่นะเออแสนดอลลาร์นะครับอ่ะต่อมาอีกข่าวนึงครับ อ่าทางด้านของคุณสเต็ปอิทคริปโตต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวนะครับประกาศว่าจะเขาคาดหวังว่าจะผ่านร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโตภายในอีกสามเดือนนะรัดเข็มขัดให้แน่นๆนะครับ ตอนนี้ ต่อให้ government shutdown นะครับยังดูท่าทีแล้วยังจะไม่เปิดนะ แต่ในเรื่องของการขับเคลื่อนของกฎหมายคริปโตเคอเรนซียังคงเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม นะครับ ต่อให้เขาทะเลาะกันสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยมันจะผลักดันให้ประเทศมันไปได้ไกลมากขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะผ่านเร็วๆนี้เนาะอันนี้ก็ต้องรอไปต่อไป นะอืมแล้วก็ มีข่าวดีครับคล้ายๆข่าวดีนะ ทางด้านของ Fox Business นะครับ รายงานว่าทรัมป์เนี่ยกำลังพิจารณาอภัยโทษให้พี่ตีซีซี่นะครับและดึงตัวพี่ตีซีซี่มาเป็นที่ปรึกษานะครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีของ government นะของรัฐบาลเลยนะครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วอืมอนาคตเนี่ย รัฐบาลเนี่ยต้องผลักดันในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนี่อย่างจริงจังเพิ่มมากขึ้นละ แล้วก็ตอนนี้มีการนำเสนอในส่วนของกฎหมายกฎหมายคริปโตเคอเรนซีหรือว่าแบบร่างโครงสร้างกฎหมายคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันต้องใช้หัวกะทิทางด้านของ อ่าคริปโตเนี่ยมันร่วมกันครับร่วมกันสร้างในส่วนของ กฎหมายตัวนี้ขึ้นมานะ โอกาสเป็นไปได้สูงครับที่พี่ตีซีซี่จะถูกอภัยโทษนะ ในส่วนที่บอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีใดๆเนี่ย เนี่ยพอกลายเป็นคนที่ไม่ต้องยุ่งอะไรเขาจะได้ถอยออกตอนนี้เหมือนเขาถอยออกมาแล้วเขามองภาพกว้างมากขึ้นเนี่ยโอกาสเติบโตจากพี่ตีซีซี่เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะบอกไว้ก่อนนะครับและโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่พี่ตีซีซี่จะกลับมาและก็ยืนอยู่ในตำแหน่งใน White House นะ อืมโอกาสสูงมากๆนะครับนะก็รอดูครับการขับเคลื่อนคริปโตหลังจากนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม้กระทั่งการที่ว่ามันจะร่วงจะย่อเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่รายเล็กรายน้อยอย่างพวกเรากาวๆกันแล้วก็มีการโฟโม่นะ ยุคก่อนเราจะมี การมองว่าการบิตคอยเนี่ยที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ยมันจะต้องเกิดแรงโฟโม่มหาศาลนะครับ ยุคนี้ไม่ต้องนะครับ <laughs> ยุคนี้ไม่ต้องครับ เจอรายใหญ่ทุ่มเข้าไปเนี่ย ดีดเป็น แปด เมตร สิบ เมตรได้นะครับ เนี่ยมันเป็นเกมที่ใหญ่ขึ้นครับ เมื่อก่อนเราบอกว่าใครรู้จักคริปโตนะ เราคือคนแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคนทั้งโลกที่รู้รู้จักคริปโตนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลก หนึ่งใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้วก็ได้ครับ ตอนนี้ที่เขารู้จักคริปโตเคอเรนซีและเข้ามาอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซี แต่ในเมื่อเราเข้ามาศึกษาคริปโตเคอเรนซีก่อนเขาแล้วนะ เราก็ต้อง อย่างน้อยก็ได้กินส่วนแบ่งทางการตลาดสักหน่อยนะนะ ขอมีเอี่ยวสักนิดหนึ่งในเค้กก้อนเนี้ย นี่แหละ เราก็ต้อง รอดูกันอีกทีว่าเราจะได้เค้กก้อนนี้เยอะน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความอดทนของเราเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับทางด้านของคุณเคนนี่นะได้ออกมาอัปเดตในส่วนของข่าวนะครับ นี่คือข่าวดีในวันคริปโตกำลังแย่ครับ การปิดทำการของสหรัฐนะครับของรัฐบาลเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ตามที่ประธานสภาผู้แทนนะราษฎรคุณไมคุณไม้นะครับจอห์นสันนะกล่าวว่ากล่าวจากถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันเลยนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามที่เขาคาดนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก แปด วันนะ แปด วันสำหรับที่เขาคาดการณ์ว่าเออจะมีการยุติหรือว่า reopening ใหม่นะครับ ในส่วนของการทำงานของ government เนี่ยหรือว่าของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ถ้าเปิดตัวกลับมานะครับ การอนุมัติ อี ที เอฟ ต่างๆ มันก็จะดำเนินการต่อไปนะครับดำเนินการต่อไปนะ แล้วก็การทำงานในภาคส่วนต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะครับ คริปโตเคอเรนซีก็จะได้เคลื่อนเคลื่อนไปข้างหน้าต่อ ตอนนี้มันเหมือนถูกเบรกถูกหยุด ถูก stop ไว้อยู่นะ มันยังมันยังเดินไปไม่สุดนะครับเออเม็ดเงินมันเลยยักยักแบบกักกักไว้อยู่แบบว่าเออไม่สามารถที่จะเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีได้นะ นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะ เตรียมตัวเลยนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าหรืออีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีข่าวดีให้เห็นนะครับ อย่างที่เขาบอกก็จริงครับว่า อ่า government shutdown นี้อาจจะ ยุติภายในเดือนลอยกระทงนะหรือพฤศจิกายนเนี่ย รอดูครับว่ามันจะเป็นจริงๆหรือเปล่านะ อ่า ต่อมาครับ อ่ะถึงเวลานะเติมกาวกันสักนิดหนึ่งละ นะครับ ในส่วนของ XRP นะจะได้แบบ ชื่นชุ่มหัวใจนะครับ ตอนนี้เกิดลักษณะของ อ่า divergence นะครับ bearish divergence นะครับ เนี่ย ก็ถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนี้นะ อ่า bearish divergence นะครับ โอกาสที่มันจะไปต่อหรือมันจะลงนะครับ <laughs> มันเกิดขึ้นเหมือนกัน ครั้งต่อไปอาจจะอย่าให้การแยกทางขาลงของ XRP หายไปเด็ดขาดนะ เนี่ย โดยทางด้านของคุณ Step Is Crypto นะเขาบอกว่า price นะครับ เนี่ยสัญญาณ bearish นะ สัญญาณที่มันจะย่อนะครับ แต่ก็มีอีกสัญญาณหนึ่งก็คืออาจจะกลับตัวนะ โดยเขาตีว่าเออตอนนี้มันร่วงลงไปมากถึง ห้าสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ โอกาสที่มันจะดีดกลับขึ้นแรงๆเนี่ยมันก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วมันจะไปถึงขนาดไหน โดยมีทางด้านของคุณ X นะ XRP อันอันอันกี้เหรออันกี้เอออันกี้นะครับ ได้ออกมาตีกราฟในส่วนนี้นะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะที่แบบเออสวิงแบบต่ำๆเหมือนจะหลุดแล้วมันจะไปต่อเนี่ย ในโซนนี้นะครับ นี่คือเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็มันเหมือนว่ามันจะไม่ไปแล้วในช่วงปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม เราเจอวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ สุดท้ายแล้วมันดีดกลับขึ้นมานะครับ โดยเขาตีเส้นแนวนะ เส้นแนวขาขึ้นนะครับ ไปเนี้ย แล้วมันตอนนี้มัน retest นะครับ เกิดขึ้นในการที่สวิงแบบไส้เทียนลึกๆเนี่ยรอบหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันสิบแปด เนี่ย มันจะไปได้ก่อนที่มันจะทำ new high เนี่ย ในในตอนที่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะ มันมีแท่งไส้เทียนนะครับ ที่ลากยาวลงมาอย่างเงี้ย ลงมา retest แบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งและโอกาสที่มันจะดีดขึ้นไป โดยเขาวัดจากระยะที่มันดีดขึ้นเนาะจากจุดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยอ่าและอดีตนะอดีตนะเกิดขึ้นจากอดีตนะจนถึง top นะครับ หรือว่าสูงสุดที่เขาเคยทำได้นะครับ แล้วมาตีเทียบกับราคาปัจจุบันที่มันดีดขึ้นนะตอนนี้นะเตรียมตัวดีดขึ้นนะตอนนี้ เขาบอกว่าอาจจะพุ่งทะยานไปถึง ยี่สิบแปดเออยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง XRP เลยนะครับ ก็ภาวนาว่าให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ และโครงสร้างมันคล้ายๆกันจริงๆ เมื่อเราซูมเอาออกมานะครับ แล้วดูในลักษณะของ time frame week เนี่ยเนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์ที่มันดีดขึ้นมาแล้วมันย้ำย้ำย้ำอยู่บริเวณนี้เนาะอ่าบริเวณโซนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ดีดขึ้นเหมือนกันครับ โครงสร้างคล้ายๆกันเลยนะอ่าปี สองพันสิบเจ็ด กับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับเนี่ยดีดขึ้นไปนะทำโครงสร้าง sideway ออกข้างอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็รออย่างเดียวว่ามันจะดีดขึ้นอีกเท่าไหร่แค่นั้นแหละนะครับ อันนี้โอกาสเป็นไปได้ครับ แต่สิ่งที่บอกว่าข่าวดีนะครับ ข่าวดีนะ อันนี้ข่าวดีจริงๆนะครับ ท่ามกลางข่าวร้ายนะครับ อันนี้ XRP นะครับ เหรียญอื่นขออภัยนะครับ ทางด้านคุณคุณแจ็คเดลิเปิลเนี่ยออกมาอัปเดตนะ ไม่รู้ว่าไปล้วงลึกเอกสารของ เซก มาเมื่อไหร่นะครับ ข่าวด่วนนะครับกลตขอยื่นแก้ไขในเอกสารเพิ่มเติมในส่วนของ เอส วัน นะครับ อีกครั้งเมื่อวันที่ สิบ ตุลานี้นะครับ ตุลานี้เลยนะ และได้เริ่มแก้ไขแล้วนะครับ หลายเจ้านะครับที่ถูกคำสั่งให้แก้ไขเอกสารส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีทางด้านของ BitSwift Franklin และ ทเวนตี้วัน Share Wisdom Tree Grayscale และ Canary นะครับ ล่าสุดนะครับทางด้านของ อืม อันนี้ของเจ้าไหนวะเนี่ย เนี่ย บี สวิต นะครับ ได้ยื่นเอกสารแก้ไขไปเรียบร้อยนะครับ โดยทันท่วงทีนะ วันนั้นเลยนะครับ เนี่ย วันที่ สิบ October เนาะ เนี่ย ทางด้านของ เซก เนี่ย as file with นะ the Security and Exchange นะครับ Commission on นะ เนี่ย ขอยื่นแก้ไขเอกสารนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยมีเจ้าไหนบ้างที่แก้ไข อ่า เริ่มยื่นแล้วนะครับ เกือบครบนะครับ ที่ผมหาเอกสารมาได้นะ อันนี้คือนี่ของ Canary นะครับ Canary XRP ก็แก้ไขวันเดียวกันครับ เนี่ยแหละ เนี่ยครับ สิบ October นะ เอกสารจากที่เดียวกันเลยนะครับ ยื่นแก้ไขนะครับ ยื่นแก้ไขในส่วนของฟอร์ม เอส วัน นะครับ การที่ เซก แจ้งให้แก้ไขในเอกสารของวันที่ สิบ หรือว่าของเมื่อวานเนี้ย หมายความว่าอะไร เซกยังทำงานในส่วนของ อี ที เอฟ อยู่ และก็พร้อมที่จะอนุมัติในส่วนของ Spot อี ที เอฟ อืม อันนี้มีผลอะไรต่อให้จีนเทขาย Bitcoin นะครับ อี ที เอฟ ก็ยังต้องเดินอยู่ อ่า อี ที เอฟ เดินอยู่นะครับ เนี่ย และอีนี่ก็คือ และอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ทางด้านของ Wisdom Tree เนาะ ก็ได้รับคำสั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะแก้ไขแล้วเนี่ย subject นะครับ to com เอ่อ completion นะครับ เนี่ย เต็มตัวนะ ก็คือยื่นเอกสารแก้ไขในส่วนของวันที่ สิบ นะครับ สิบ October สองพันยี่สิบห้า นะ หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ย Wisdom Tree นะ ก็ได้ยื่นแก้ไขแล้วนะครับ ยื่นเอกสารขอแก้ไขนะ ในส่วนของฟอร์มต่างๆ นะครับ และอีกเจ้าหนึ่งก็คือของ Grayscale ครับ กองทุน Grayscale นะครับ จะแปลงเป็นกองทุน อี ที เอฟ สาธารณะนะ สถาบันต่างๆ โดยใช้ประโยคว่า XRP นะครับ อย่างเต็มที่นะ ดันราคาให้สูงขึ้นนะเนี่ยครับ ก็ได้รับการแก้ไขเหมือนกันนะครับ เนี่ยของ October สิบ นะครับ วันที่ สิบ October เนี่ย อ่า สองพันยี่สิบห้า นะครับ เช่นกันครับ นะ ยื่นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เพื่อรองรับการเปิดตัว อี ที เอฟ แบบเต็มเหนียวนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะ รอดูแล้วกันว่าท่ามกลางข่าวร้ายยังมีข่าวดี และเรายังพอมีกำลังใจว่า เฮ้ย เหรียญที่เรากำลังติดตามกันอยู่เนี้ย มันมีการเคลื่อนไหวในส่วนของ Spot อี ที เอฟ เนี่ย อย่างต่อเนื่องนะ เสกเขาไม่ได้หยุดทำงานนะครับ เสกเขายังทำงานอยู่ ต่อให้ทางด้านของก๊อกเองเขาอ่า search มาให้ว่า เสกไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้เสกทำงานนะครับ ซึ่งมีสัญญาณบ่งบอกว่าอะไร อ่า สัญญาณบ่งบอกคล้ายๆว่า ใกล้เต็มแก่แล้วในการที่จะ reopening ของ government นะครับ น่าจะยกเลิกกันแล้วแหละ ในส่วนของ shutdown นะ น่าจะใกล้จบแล้วแหละเนาะ อืม น่าจะใกล้กลับมาแล้วเนาะ อ่า นี่ข่าววันนี้ก็ประมาณนี้ก็ลองใครคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาคอมเมนต์ละกันนะครับ